สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เพนสวัสดีค่ะ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังติดตามแนนนะคะ จากช่องทาง YouTube ค่ะ แนนนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตมาส่งมอบรถให้พี่เพนถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ มอบกุญแจรถนะคะส่ง เอ็กซ์ แอล ที แบบนี้นะคะ ให้กับพี่เพนเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะพี่เพนขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่ไว้วางใจแนนให้แนนมาส่งรถถึงที่บ้านนะคะ แล้วก็ซื้อรถกับแนนจองรถกับแนนนะคะ พี่เพนขอบคุณจริง ๆ ค่ะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตถามคำถามพี่เพนสักสองสามคำถามนะคะ พี่เพนรู้จักแนนจากช่องทางไหนคะ
YouTube ค่ะ
ดูมานานหรือยังพี่เพน
ดูมาก็เกือบปีแล้ว
ปีแล้วเนาะอ๋อโอเคค่ะ
<laughs> จ้า ศึกษามาเยอะแฟนเป็นคนดูด้วยแล้วก็มาส่งมาให้พี่ดูว่าเออเนี่ยอย่างนี้นะแนนเขาทำส่งคลิปดูหลายๆคลิปไปส่งที่นู่นจังหวัดนู่นจังหวัดนี้หลายๆคลิปค่ะอ่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วก็เลย
แล้วก็สวยด้วยอืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ๋อพี่เพนก็สวยอ่ะ
<laughs> สวยจ้า
แล้วเห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างพี่เพน
สวยถูกใจค่ะถูกใจ
คันใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่าในคลิปไหม
ใหญ่ในคลิปใหญ่กว่าที่เธอถ่ายให้พี่ดูอีก <laughs>
อ่าใช่ เพราะว่าปกติลูกค้าจะพูดเหมือนกันเลยค่ะว่า
ใช่ในในคลิปอะในในรูปแบบมันจะตัวเล็กกว่านี้ดูเหมือนเล็กเนาะอืม
รถ อ่ะ ในใน ค่ะ ใช่ใช่แต่วันนี้พอมาส่งตัวจริงแล้ว
ใหญ่สวยอืมใครรู้ถูกใจค่ะอืม
ใหญ่ โอเคค่ะ ใช่ค่ะชอบไหมพี่เพน
ชอบค่ะชอบอืม
<laughs> ที่นี่ที่ไหนคะพี่เพนบอกท่านผู้ชมหน่อย
ที่นี่โป่งน้ำร้อนคลองลานจังหวัดกำแพงค่ะค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ <laughs> อยากให้พี่เพนฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
คุณแนนไว้ใจได้นะคะ คือดูมาหลายคลิปแล้วว่าคุณแนนโอเคกับคุณภาพโอเคใช้ได้ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เพนขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนนอธิบายตัวรถไปพร้อมกันเลยเวลาพี่เพนไปย้อนดูคลิปจะได้เห็นว่ารถเราใช้งานยังไงมีอุปกรณ์อะไรบ้างอย่างนี้นะคะ พี่เพนอันดับแรกเลยนะคะ จะบอกว่ารถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถรุ่น แคป XL+ นะคะ แต่ซึ่งเป็นโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีอะไรใหม่บ้างก็คือกระจังอ่ะจริงๆแล้วจะเป็นกระจังใหม่ แต่แนนเปลี่ยนกระจังมาให้แล้วนะคะ แล้วก็กุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจรีโมทแท้จากศูนย์เลยนะคะ
จ้า
แล้วก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนของแท้เลยของ Ford มาเลยนะคะ อันนี้คือเป็นแบบเป็นหน้าจอทัชสกรีนที่แบบว่าของ Ford แท้เลยเป็นหน้าจอ capacitive มาให้เลยนะคะ อันนี้คือแบบว่าดีมากๆคือออปชันเนี่ยเหมือนกลายๆเป็นตัวท็อปแล้วนะคะ แต่ราคาไม่แรงเลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งแบบนี้นะคะ เราก็แต่งให้นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ นะคะปกติซึ่งชุดนี้นะคะ
จ้า
จะความหนาของเขาเนี่ยจะหนากว่าสไปเดอร์ซึ่งดูว่าเนี่ยมันจะมันมันจะหนาทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือแล้วก็ตัวหนังสือจะเป็นสีดำขอบแดง จะมีไฟ daylight ทางด้านนี้ด้วยนะคะสามดวง แล้วพี่เพนลองกดกุญแจให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะว่าไฟสวยๆไฟตามัดแตงนะคะ เป็นแบบไหนกดใช่ค่ะปลดล็อกได้เลยค่ะ อ่าเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะก็จะเป็นไฟ Devil Eye นะคะ เป็นไฟตาแดงนะคะ เห็นทุกลูกทุกท่านผู้ชมเห็นนะพี่เพชรลอง
อ่า
ลองกดอีกสักทีหนึ่งก็ได้ค่ะ อ่าก็จะเห็นแบบไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัว
อาสวย
C แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะแล้วก็แนนจะใส่เป็นชุดครอบไฟท้ายแบบเออชุดครอบไฟหน้าแบบนี้ให้นะคะ
จ้ะ อืม จ้ะ
ซึ่งอันนี้คือพอดูด้านหน้าเนี่ยก็คือจะสวยงามมากๆที่ถ่ายรูปให้พี่เพนดูเนาะ
ใช่
ทุกอย่างก็คือจะมีขีดแดงไว้ทั้งหมดเนี่ยจะได้แบบว่าสีดำตัดแดงเนี่ยมันจะได้ดูสปอร์ตขึ้นนะคะแล้วก็ตาไฟมัสแตงเนี่ยสีแดงซึ่งเป็น Devil Eye เนี่ยก็ดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะชุดฝากระโปรงนะคะก็เป็นฝากระโปรงแบบทรงรูปเอ่อเป็นทรงฟิตนะคะเป็นรูปแรดนะคะอันนี้คือว่าจะเต็มฝากระโปรงเลยก็คือใหญ่มากๆเลยทำให้รถแบบว่าดูดุดันดูใหญ่ขึ้นเนาะพี่
ดูใช่ดูอยู่ใช่ ๆ รูปหล่อเลย <chuckles>
ใช่ใช่อ ย่างตอนแรกที่ถ่ายให้ดูคือรถจะเป็นแบบรถโล้นๆแบบคือไม่มี
ล้น ๆ ไม่สวยเลยตอนใหม่
อ่าใช่
ๆไม่ คือไม่สวย แต่พอแต่งแล้วโอเคอะอืมใช่หล่อขึ้นมาเลย
ไม่ได้แต่งอะไรเลย อ่าแต่งแล้วสวยหล่อขึ้นมาเลย เออ
ได้ลูกชายอีก หนึ่ง คน
มีลูกชายมาอีกหนึ่งคนเนาะพี่เพนเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะอ่าฝากระโปรงเราก็เปิดง่ายๆเลยเราผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะพี่เพนอ่ะมีโชคให้คู่หน้าแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยยกสูงขึ้นมาเกือบเท่าฝากระโปรงทำให้รถคันนี้นะคะสามารถลุยน้ำได้ถึงแปดสิบเซนหรือแปดร้อยมิลลิเมตรเลยทีเดียวนะคะ
อืมค่ะใช่ เออจะเล็กน่ะ อือฮึ
แล้วก็เครื่องยนต์ของเราเป็นบล็อกใหม่แล้วตัวนี้เนี่ยเราเช็คระยะที่หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคะแล้วก็เข้าได้ทุกศูนย์เลยทั่วประเทศนะคะ
จ้ะ อ๋อ
พี่เพนอยู่ตรงไหนนะคะก็คือเข้าได้เลยนะคะของศูนย์ฟอร์ดทั่วประเทศเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรับประกันจากฟอร์ดนะคะสามปีหรือ
ค่ะ
หนึ่งแสน กิโลนะคะที่พักหม้อน้ำจะอยู่ทางด้านนี้นะคะอันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะเราเติมได้อย่างเดียวตรงนี้นะคะ
จ้ะ จ้ะ
นอกนั้นเนี่ยฝาสีดำพวกนี้ค่ะเดี๋ยวช่างเขาจะดูแลให้เราหมดเลยแบตเตอรี่นะคะรับประกันหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะอันนี้คือแบบว่าพี่เพนดูแลได้เลยที่พักหม้อน้ำเนี่ยมันเราจะมีสีบอกอยู่แล้วนะคะว่าประมาณนี้แต่ถ้าแบบว่ามันลดลงเนี่ยพี่เพนก็เข้าศูนย์ได้เลยนะคะอ่าแต่โดยปกติเดี๋ยวช่างเขาจะดูแลให้นะคะส่วนไฟมัสแตงนะคะแนนจะบอกพี่เพนว่าอันเนี้ยเขาทำจากโคมเดิมนะคะซึ่งเราจะไม่เห็นรอยเลยว่าเขาแกะยังไงเขาทำยังไงคืองานมันเนียนมากเพราะว่ามันเป็นงานแบบว่างานเนียนงานที่แบบว่าทำทำเนียบมากๆเลยนะคะในเราแบบไม่รู้เลยว่าเราแกะมายังไงนะคะซึ่งเราทำจากโคมเดิมนะคะอันนี้คืองานเขาเก็บให้เราทั้งหมดเลยรับประกันด้วยนะคะอ่าแล้วก็สวยงามด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะระวังค่ะพี่เพน
จะแบบ <chuckles> อือฮึ
จ้า อ่าด้านข้างนะคะคันนี้ก็จะใส่เป็นแม็กนะคะเป็นแม็กอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลายมาเวลนะคะ
ใช่
ลายมาเวลเนี่ยจะเป็นสีดำรถเราสีดำพอใส่แม็กสีดำก็จะดูแบบว่าดูดุดัน
สีดำ ดูเด่นอา ใช่ดู
อ่า
ดุดัน
ดูดุดันขึ้นนะคะแล้วก็มีซุ้มล้อแบบนี้นะคะของชุด F หนึ่งห้าศูนย์ นะคะส่วนบังโคลนนะคะนั้นก็ใส่ให้ด้วยปกติอ่า XL Plus จะไม่มีบังโคลนแต่นั้นจะใส่ให้ด้วยนะคะกันโคลนกระเด็นขึ้นนะคะอ่าแล้วก็ลายกราฟิกนะคะอันนี้ก็จะเป็นลายสายฟ้านะคะลายสายฟ้าเนี่ยจะแบบเขาเรียกว่าอะไรคะจะความหมายดีนะคะแล้วก็แล้วก็เอ่อเป็นลายยอดฮิตเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะติดลายนี้แต่ว่ามันจะสวยแล้วมันก็จะไม่เยอะมากนะคะอ่าอันนี้ก็จะดูสวยด้วยนะคะแล้วก็เบ้ารองมือก็มีให้นะคะแล้วก็จะมีกันสาดให้นะคะสี่ชิ้นนะคะราวหลังคาติดให้ด้วยนะคะ
จ้ะ
อันนี้ที่พูดมาทั้งหมดคือเป็นชุดแต่งทั้งหมดเลยเพราะว่าแนนเบิกมาทั้งหมดเลยนะคะเพราะปกติรถที่พี่เพนเห็นน่ะเป็นเป็นเดิมๆนะคะ
เต็มทั้งหมด อ๋อ ใช่ใช่เห็นเลย
แล้วก็ ใช่แล้วก็การฟิล์มนะคะนั่นติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียม
อืม
อันนี้คือเกรดพรีเมียมจริงๆแล้วเป็นเซรามิกแท้ด้วยนะคะ
จ้ะ
เวลาพี่เพนขึ้นรถเนี่ยจะไม่ร้อนนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนเวลาขับเนี่ยก็จะภาพจะใสมากๆด้วยนะคะอันนี้คือดีมากๆเลยเพราะว่าเราขับเองเรารู้ว่าตอนกลางคืนใช่ค่ะตอนกลางคืนก็จะแบบภาพจะใสมากค่ะ
อืม
ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะแนนทำให้เป็นเบาะหนังนะคะสีดำด้ายแดงนะคะตะเข็บคู่เมื่อกี้พี่เพนขึ้นรถน่ะได้กลิ่นกาวไหมคะ
อือฮึ
อ่ะถ้าเราอ่ะจะไม่มีกลิ่น อ่ะ รถจะไม่มีกลิ่นกาวพี่เพนเพราะว่าเราเย็บเบาะหนังอ่ะขึ้นรูปมาใหม่เลยนะคะ
อ๋ออืม
เพราะว่าอ่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปติดด้านนอกเนี่ยเขาจะใช้กาวทาแต่ของเราไม่ได้ใช้กาวทา
เราใช้เย็บเอา
เราเย็บใช่เย็บขึ้นรูปมาใหม่เลยแล้วก็ทำแผงประตูให้ด้วยนะคะเบาะแคปก็เป็นเบาะหนังด้วยพรมกระดุมก็ติดให้รอบคันเลยนะคะ
จ้ะ
สครับเพจนะคะก็เป็นแบบยาวเลยเวลาเราขึ้นรถก็จะได้ไม่เป็นรอยนะคะตรงชายบันไดนะคะแล้วก็คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีด
ค่ะ อือฮึ
แรงม้าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยหน้าจอที่แนนบอกค่ะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วค่ะเป็น sensitive ของ Ford แท้ตัวนี้พี่เพนสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแล้วก็เชื่อมต่อ
อือฮึ
Android Auto กับ Apple CarPlay ได้นะคะ
อือฮึ
อ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพอเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ย แล้วก็มันจะเป็นสัญญาณเสียงนะคะเราก็เปิดเอ่อเปิดเครื่องเสียงฟังจากในในนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ ตัวกล้องนะคะนั่นกล้องบันทึกหน้ารถกล้องหลังรถเนี่ยนั้นก็ติดให้ด้วยนะคะ
อ๋อจ้ะ
แล้วก็พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะเป็นพวงมาลัย e-pass นะคะ
อืม
ซึ่งจะบอกได้ว่าตอนนี้เป็นเจ้าเดียวเลยนะคะที่ Ford มีเป็นพวงมาลัย e-pass เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าอันนี้คือดีมากๆเพราะว่าเสถียรนะคะแล้วก็เบาน้ำหนักเบาแต่ว่าควบคุมได้แม่นยำมากนะคะแล้วก็ถ้าเราขับขี่ด้วยความเร็วช้าๆเนี่ยพวงมาลัยจะเบาเราก็จะหมุนวงเลี้ยวได้ง่ายขึ้นแต่พอเราขับขี่ด้วยความเร็วสูงขึ้นพวงมาลัยจะหนักขึ้นพี่เพนก็จะขับรถด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ อันนี้คือไม่ใช่รถตัวท็อปนะพี่เพนแต่ออปชั่นอะ
มันเยอะ
ทางเยอะแล้วก็หน้าจอก็มีพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้า
มีใช่ก็เห็นแบบว่าเออเราก็พอจะเอาซอฟต์ๆได้ลงหน่อยบอกแฟนบอกว่าเอาอย่างนี้แหละไม่ต้องเอาอะไรมากเราพูดอย่างนี้เนาะอืม
ใช่ใช่แต่ออปชันที่เราได้คือแบบเหมือนตัวท็อปเลยอะพี่เพนนะ
อืม ใช่ มันแต่งออกมาแล้วมันสวยมันเท่เท่าเท่ากับไอ้ที่ไอ้ตัวท็อปอะเนาะอืม
สวย ใช่ใช่พี่เพนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไฟตัดหมอกเราก็มีแล้วนะคะแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยก็ปรับไฟฟ้าแล้วกระจกประตูก็ปรับไฟฟ้าด้วยปกติถ้าเป็นรถตัวแบบว่าธรรมดา
ใช่ อืม
แต่ก่อนนะคะกระจกประตูอ่ะยังต้องเป็นมือหมุนอยู่เลยใช่อันนี้คือเป็นกระจกไฟฟ้าหมดเลยกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ
จ้ะ
ยังไม่ไฟฟ้าอย่างเดียวนะพี่เพนคือกระจกด้านประตูอะค่ะก็เป็นออโต้ด้วย
อืม
เราสามารถเปิดออโต้กดทีเดียวเป็นขึ้นลงออโต้ได้ได้เลยนะคะก็จะสะดวกสบายเดี๋ยวนั้นลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะอ่าเรามาด้านหลังเลยค่ะ
เหรอคะ
ด้านหลังก็จะเป็นนี่เลย roll bar เหล็ก Outlander นะคะ อันนี้คือสมบุกสมบันมากๆ อันนี้จะเป็นแบบ four wheel drive นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ อันนี้ใช้งานได้จริงเลยนะคะ แล้วก็สมบุกสมบันได้เลยนะคะอันนี้ทนทานมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชัสซีของ Ford นะคะ คือคือว่าจะเป็นขึ้นรูปมาอย่างใหญ่อย่างยาวเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเลย คันนี้พี่เพนรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันหรือ หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะคะ
อ๋อ
ถ้าเราขายของเราทำทำสวนทำนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คือขนได้เลย
อ่า สั่งปุ๋ยนี่แหละอันดับแรก <laughs> ขนปุ๋ยนั่นแหละ
อ่ะ ขนปุ๋ยใช่ไหมคะพี่เพนโอ เคเนี่ยค่ะ พันสามร้อยกิโลพี่เพนขนได้เลยนะคะ
จ้า
เพราะว่าชัสซีเราใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็กระบะก็จะเป็นตาฟอร์ดแท้ด้วยนะคะ อันนี้คือสี่คูณสี่ติดให้เท่ๆนะคะพี่เพนนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กนะคะ ก็เป็นแบบ Outlander เหมือนกันนะคะ
จ้ะ
มาพร้อมกับไฟถอยนะคะ แอล อี ดี อันนี้ก็จะสว่างมากๆ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บไฟก็จะติดแล้วนะคะ ก็จะสว่างแล้วก็ ด้านหลังก็จะมีอ่าเป็นลายกราฟิกนะคะ ลายยางให้นะคะ แล้วก็จะมีปลายดาบให้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีอ่าเป็นชุดครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ นั่นพูดตลอดเลย <laughs> โอเคจ้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยค่ะ เป็นโช้คฝากระบะท้ายนะคะ แล้วก็ของเดิมเนี่ยคืนให้หมดเลยใช่ค่ะ
จ้า
มีทั้งกันชนหน้าอะไรทั้งหมดเลยคืนให้หมดเลย เครื่องเสียงเดิมก็คืนให้ด้วยนะคะ หมดเลยนะคะ อ่าอันนี้นะคะก็ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือว่าแต่งครบหมดเลย เยอะไหมอะพี่เพน
เยอะค่ะเยอะเยอะมาก <laughs> ชอบชอบรูปลายก็สวยด้วย
เยอะ ชอบไหม อ๋อโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พี่เพนเดี๋ยวให้พี่เพนฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ สุดท้ายแล้ว
<laughs> เออใครสนใจฝากอยากซื้อรถอยากดูแบบรถที่อยากคิดว่าอยากได้ซื้อ คุณแนนเลยค่ะคุณแนนบริการดีมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่เพนขอบคุณค่ะแล้วก็ได้รถตามที่เราต้องการนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ต้องการค่ะ สั่งได้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะทำทำให้ตามต้องการเลยนะคะพี่เพนได้ได้แล้วก็มีอะไรก็คือสามารถติดต่อแนนได้ตลอดนะพี่เพนแล้วก็
<laughs> ค่ะใช่ใช่เออ ค่ะ
มีอะไรคืออยากสงสัยตรงไหนวันนี้อาจจะแบบว่าอธิบายเยอะแล้วแบบว่าเอ้ยจำได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม ไม่ได้เออ
อ่าโทรถามแนนได้ไลน์หาแนนได้นะคะเราดูแลกันตลอดแนนดูแลมา
ใช่
ตั้งแต่ลูกค้าท่านแรกจนก็คือดูแลมาตลอดใช่ค่ะใช่
จนปัจจุบันใช่ไหมเออโอเคค่ะ
โอเคค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถฟอร์ดนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรเนี่ยจะทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เพราะว่าบางทีแนนอาจจะแบบขับรถตลอดอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ก็หมายถึงว่าวันนี้ก็ขับมา มันก็จะแบบไม่ได้อ่านไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จะโทร ถ้าโทรก็จะได้รับสายเร็วกว่านะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมกับพี่เพนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เพนขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแนนไปสอนวิธีการใช้รถ พี่เพนใช้เองไหม
คงจะเป็นพี่เลย
หรือแฟน โอเคค่ะ ขับเกียร์ธรรมดาได้เนอะพี่เพน ได้โอเคได้
แต่ไม่ได้
ตัว
ขับมานานแล้วว่าส่วนมากน่าจะแรกก็ให้แฟนก่อนแหละ
ได้ได้งั้นเดี๋ยวแนนสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นก่อนแค่สตาร์ทรถได้เนาะพี่เพนเนาะอ่ะพี่เพนขึ้นได้เลยจ้ะ
อ่า
อย่าลืมกดปุ่มตรงนี้ค่ะกุญแจ ใช่ค่ะ นั่นแหละพี่เพนขึ้นได้เลยเดี๋ยวแนนสอนวิธีการสตาร์ทรถ เอาตัวใกล้ๆกันเลยพี่เพนคือขับได้หนูว่าเลื่อนเลื่อนมาหน้าสุดเลยอะพี่เพน โอเคปรับพวงมาลัยเราก็ปรับทางด้านนี้นะคะพี่เพนค่ะถ้าเราจะเลื่อนขึ้นอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
เลื่อนลงก็ได้แล้วเราก็ล็อกพวงมาลัยด้านล่าง ด้านหน้านี้นะคะเราก็เลื่อนเบาะอย่างเงี้ยค่ะเลื่อนได้
อืมเราดึงตรงดึง
ค่ะ
อ๋อมีตัวดึงอืม
ใช่ค่ะ อ่ะอันนี้แคบไปไหมพี่เพน อ่ะสมมุติแล้วเวลาที่เราจะสตาร์ทรถพี่เพนเหยียบคลัตช์ด้วยอ่ะแล้วก็
อ่า เดี๋ยวค่ะสตาร์ท
สตาร์ทได้เลยแล้วก็รถต้องเป็นเกียร์ว่าง
ค่ะเดี๋ยวพี่ถอดแว่นก่อน
ได้ได้ อ่าสตาร์ทได้เลย ค่ะ เหยียบคลัตช์อ่ะมันจะเป็น safety หมุนได้เลยค่ะ หมุนอีก
ทำยังไงมันอีก
หมุนอีก ใช่ อ่าเวลาหมุนหมุนให้สุดเวลาหมุนนะหมุนแก๊กแรกค่ะมันจะเป็นในเรื่องของไฟมันก็จะเลี้ยงเข้าในเนี้ยค่ะแต่พอหมุนสุดแล้วปุ๊บมันจะเป็นสตาร์ทแบบนี้เลยนะคะ
เยอะอ๋อ อืม
พี่เพนเปิดแอร์ได้เลยค่ะปุ่มตรงกลาง
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่าเรียบร้อยค่ะ
อืม
พวงมาลัยนะคะก็คือว่าพี่เพนฝั่งเนี้ยจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของ media ทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้นะคะจะเป็น
อือฮึ
เป็นเป็นเมนูภาษาไทยเขาก็จะบอกว่าประตูเปิดอยู่รถสตาร์ทแล้วนะคะ
อ่าดีมากเลยภาษาไทย
ใช่ค่ะเป็นเมนูภาษาไทยนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอโดยรวมนะคะ
อืม อือฮึ
เวลากระจกนะคะพี่เพนปรับทางด้านนี้ทางซ้ายเราก็เลื่อนไปทางซ้ายนะคะขวาเราก็เลื่อนมาทางขวาแล้วก็ปรับขึ้นลงซ้ายขวานะคะ
จ้ะ อ๋อ กระจก
กระจกมองข้างหูช้างอ่ะกระจกหูช้างนะคะส่วนตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ
มองข้างอ๋อ ค่ะ อือฮึ
ตรงนี้เป็นไฟที่บอกว่าเป็นไฟ อ่าไฟหน้านะคะไฟหรี่ไฟปกตินะคะ
จ้ะ อืม
ปกติเนี่ยเวลาที่เรา
จะขับ
สตาร์ทรถนะคะไฟจะติดตลอดเพราะว่าเราติดเป็นไฟ
อืม
daylight แล้วก็เป็นไฟมัสแตงนะคะ
อ่าอ่า
พอสตาร์ทรถปุ๊บไฟก็จะติดตลอดเป็นไฟ daylight daytime running light อันนี้จะทำให้แบบว่าเราจะปลอดภัยขึ้นเพราะว่ารถที่เขาขับนำหน้าเราเขาจะเห็นเราชัดเจนขึ้นหรือรถที่สวนทางกับเราเนี่ยเขาก็จะเห็นเราชัดเจนขึ้นเห็นเราตลอดเวลาเพราะว่าเรามีไฟตลอดนะคะ
อืม อ่า เรามีไฟหมอกใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้เป็นไฟหรี่ไฟหรี่เนี่ยจะเปิดปุ๊บไฟตาแดงจะติด นะคะ
อ๋อ
พอไฟปกติเปิดปุ๊บจะเป็นไฟขาวๆดวงใหญ่นะคะ
อืม
ตรงนี้จะเป็นไฟ dimming หน้าจอเนี่ยค่ะ ถ้าเราขับตอนกลางคืนไฟมันสว่างเกินไปเราก็ลดสีลดสีอ่าลดแสงได้แล้วก็
เหลี่ยอ๋อ อันนี้เพิ่มแสง
ใช่ถ้าเราเพิ่มแสงเราก็กดทางด้านนี้คือฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของระบบไฟทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็รถเราเป็น
อืมอืม ระบบไฟทั้งหมด
central lock นะคะพี่เพนเวลาเราเติมน้ำมันเราเติมน้ำมันดีเซลปกตินะคะดีเซลบี
อืม
เจ็ด B Premium ได้เลยนะคะแล้วก็เราเวลาเราเติมน้ำมันเราต้องปลดล็อกทางด้านนี้
อื ม อ๋อ
ฝากระโปรงหน้าอยู่ทางด้านนี้นะคะแต่ว่าเวลาเราเปิดฝาถังน้ำมันมันจะไม่มีเราต้องเปิดทางด้านนี้
อ๋อจ้ะ
นะคะ เปิดทางด้านนี้เวลาเติมน้ำมันอ่ะ
แต่มันอือฮึ
เดี๋ยวเวลาแบบเอ๊ะฝาถังไปไหน
มันมันไหนใช่
ใช่ใช่เราต้องเปิดทางด้านนี้นะคะโอเคแล้วก็กระจกที่แนนบอกว่าเป็นออโต้พี่เพนเนี่ยเรากดทีเดียว
อ่าอ่า
เนี่ยเลื่อนลงออโต้เลยเหมือนตัวท็อปเลยพี่เพน
อืมลงเลย จ้ะใช่
แล้วขึ้นเนี่ยก็ขึ้นออโต้ด้วย
เออ
ปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นน่ะเราต้องกดค้างมันถึงจะขึ้นกดลงมันถึงจะขึ้นอ่ะ
อ่าถูกต้องของน้องไงของน้อง
ใช่อันนี้เราออโต้เลยพี่เพนเหมือนตัวท็อปกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ
ใช่
ทุกอย่างเลย งั้นเดี๋ยวนายไปอธิบายในเรื่องของมีเดียให้พี่เพนฟังเนาะเดี๋ยวพี่เพนนั่งในรถก่อนจ้ะ
จ้ะ อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวแนนเปิดตัวไฟตาแดงให้โอเค อ่ะ เวลาที่ปิดฝากระโปรงนะคะ เราก็ ดึงลงมาได้เลยค่ะ แล้วก็ปิด ทีเดียวได้เลยนะคะ แบบนี้ อ่าไฟตาแดงก็ติดนะคะ ไฟมัสแตงติดหมด ไฟตัวซีติดนะคะ หมดเลยค่ะ เดี๋ยวอธิบายในเรื่องของเครื่องเสียงนะคะ อ่าพี่เพนขออนุญาตขึ้นรถจ้า
ค่ะ
โอเค อ่าอันดับแรกนะคะ เรื่องของตัวแอร์นะคะ
อือฮึ
แอร์จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ เป็นความแรง ฝั่งนู้นเย็นไหมคะพี่
เย็นค่ะเย็นเย็นเย็น
อ่า เย็นนะคะ อันนี้เป็นความเย็นนะคะ แล้วก็แอร์จะปะทะ อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านล่างนะคะ
อ๋อ
อันนี้คืออากาศหมุนเวียนภายในตัวรถนะคะ อ่า ปกติเวลาเราเปิดเดี๋ยวแนนเปิดตรงนี้ให้ จะรู้สึกว่าเท้าเย็น พี่เพนรู้สึกเท้าเย็นยังอ่า
อ๋อเท้าเย็น
แสดงว่าใช้ได้นะคะ ระบบแอร์ทางด้านหน้านะคะ แล้วก็เท้าใช้ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวกล้อง อ่า ช่างเขาเดินสายมาให้ทั้งหมดแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะจะมีทั้งกล้องบันทึกหน้านะคะ ว่ากล้องบันทึกหลังนะคะ memory นะคะใส่ให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นกล้องหน้านะคะ อ่าเราสามารถปรับได้เลยนะคะ ตรงนี้ปรับได้ อันนี้กล้องหน้ากล้องหลัง
อ๋อจ้ะ
พี่เพนเข้าเกียร์ถอยหลังเป็นไหมไม่เป็น
เป็นค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรกนะคะ อย่าเอาขาออกเนาะอ่ะเดี๋ยวแนนลองกล้องให้ดูนะคะ อย่าเอาขาออกนะพี่เพนเนาะ อ่ะเหยียบเบรกด้วยนะจ้ะเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเรายกแหวนขึ้นแล้วก็เข้ามาทางนี้
เอาเย็น
ปึ๊บ
อ๋อเหรอ
อย่าอย่าเอาออกนะใช่ใช่นี่นะคะ
อันนี้
กล้องหลัง
อือฮึ
ติดหมดเลยนะคะ
จ้ะ
อ่านี่นะคะ กล้องหลัง
อ๋อ
อ่า เวลาเราเข้าเกียร์ว่างเราก็ดึงลงมาเฉยๆได้ อ่าเอาขาออกได้เลยค่ะ กล้องหน้าใช้ได้กล้องหลังใช้ได้นะคะ
เดี๋ยวเกียร์หลังไปทางนู้นเหรอ
ใช่ค่ะ เป็น
พี่เคยมาทางนี้
ยก อ่า เกียร์หลังเราต้องยกแหวนแล้วก็เข้าเหมือนเกียร์หนึ่งอ่า
<laughs> ยกแหวนอ๋อ
มาซ้ายสุดนะคะ เข้าเหมือนเกียร์หนึ่งอ่า
ใช่อืม
นี่คือเป็นเกียร์ถอยหลังเนาะ
อืม
ต่อไปนะคะ ไฟในรถนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ดวง อันนี้ติดหมดเลยนะจ๊ะ
อืม
อ่า ไฟติดหมดเลยค่ะ ปึ๊บ อันนี้เป็นกล่องเก็บแว่นตานะคะ ม่านบังแดดด้าน